สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับตัว Video Editor นะคะ ซึ่งใน Canva เนี่ยเราสามารถที่จะตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ สร้างคลิปวิดีโอเนี่ยได้หลายรูปแบบนะคะ แล้วก็คนที่มี Account แบบ Canva Free เนี่ยก็สามารถใช้การตัดต่อวิดีโอนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะคะ เราจะแบ่งนะคะเรื่องของวิดีโอเนี่ยออกเป็น Ep ย่อยๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองทดลองทำตามนะคะ ไปในทีละขั้นตอนทีละ Ep นะคะ ทำความรู้จักแล้วก็ทำความคุ้นเคยนะคะ ซึ่ง Ep นี้นะคะจะเป็น Ep ที่หนึ่งนะคะ เป็น Ep แรกที่เราจะคุยกันในส่วนของ interface ต่างๆนะคะ ให้รู้จักนะคะกับตัววิดีโอว่าเขามี interface ในการทำงานยังไงบ้างนะคะ การรับอัปโหลดวิดีโอนะคะ การเลือกใช้ template วิดีโอ รวมไปถึงการ record วิดีโออยู่ใน Canva นี้เลยนะคะ ก็คือแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยจบในทุกขั้นตอนนะคะ Ep หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของ interface แล้วก็การทำงานในขั้นตอนต่างๆ ก่อนที่จะมี Ep ต่อๆไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปฝึกฝนนะคะ แล้วก็ลองใช้ก่อนว่าใน interface แต่ละส่วนในการทำ Video Editor นะคะ หรือว่าเราสร้างขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่จะต้องรู้จักนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัววิดีโอเนี่ย เมื่อเรามาอยู่ที่หน้า Home ของ Canva นะคะ เราไปคลิกที่ตรงวิดีโอตรงนี้นะคะ ตรงสีชมพูนี้นะคะ เราคลิกที่ไอคอนวิดีโอนี้นะคะ Canva เนี่ยจะจัดสร้างวิดีโอนะคะ เทมเพลตต่างๆ ไว้กับถ้าเกิดว่าเป็นตัวมาตรฐานนะคะ ก็จะเป็น Landscape นะคะ ตัวนี้นะคะ Landscape ก็จะประมาณ สิบหกต่อเก้า นะคะ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานของวิดีโอนะคะ ตัวต่อมาก็คือ Mobile Video นะคะ มี YouTube Short นะคะ มี TikTok มี Facebook Video นะคะ Instagram Story นะคะ Instagram Reel นะคะ YouTube Video นะคะ แล้วก็รวมไปถึงที่เป็นวิดีโอในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นเพื่อที่จะรู้จัก Video Editor แล้วก็ interface ของวิดีโอเนี่ยด้วยตัววิดีโอมาตรฐานนะคะ ก็คือตัวแรกที่เป็นวิดีโอ Landscape นะคะ แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นตัวหน้าวิดีโอว่างเปล่าขึ้นมานะคะ อันนี้คือหน้าวิดีโอเปล่าๆนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้คลิกตรงดีไซน์นะคะ เราก็จะเห็นเป็นหน้าเปล่าอยู่หนึ่งหน้า โดยที่เวลามาตรฐานที่เขาใส่ให้กับหนึ่งหน้าวิดีโอเนี่ยก็คือ ห้า วินาทีนะคะ ก็ให้เราไปคลิกเริ่มต้นด้วยการไปดูที่เทมเพลตวิดีโอก่อนนะคะ ไปที่ดีไซน์ได้เลยค่ะ พอเราคลิกที่ดีไซน์นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ค้นหาวิดีโอในแบบที่เราต้องการ โดยใช้ keyword นะคะ หรือว่าคำค้นเนี่ยในช่องนี้ได้เลยนะคะ หรือเราจะลองนะคะมาเลื่อนดูวิดีโอนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง สมมุติว่าเราเลือกเป็น template นี้นะคะ Study Effectively in Online Learning นะคะ เราก็เลือก template นี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกอะค่ะ เขาก็จะมีแสดงให้ว่า template นี้มีอยู่ทั้งหมด ห้า หน้านะคะ ห้า หน้าที่เป็นวิดีโอเราจะใช้ทั้งหมดเลยไหมนะคะ อันนี้เราก็ apply all five page นะคะ อ่าวิดีโอก็จะแสดงให้เรานะคะ เราปิดหน้าต่างนะคะ ที่ตรงหน้าดีไซน์ตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมของหน้า interface ในการทำงานกับวิดีโอนะคะ เราจะเห็นว่า ห้า หน้านะคะ ที่เราใส่มาเมื่อครู่เนี่ย ก็จะมาอยู่ในตรงวิดีโอส่วนนี้ของเรานะคะ ในส่วนนี้นะคะที่เป็นแต่ละหน้าทั้ง ห้า หน้าเนี่ย เราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นตัวไทม์ไลน์นะคะ เป็นไทม์ไลน์วิดีโอนะคะ สังเกตว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์ วินาทีนะคะ จนจบวิดีโอนี้ก็คือ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ ถ้าเราอยากทราบว่าระยะเวลาของการเล่นวิดีโอทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ ให้เราดูที่มุมบนขวานะคะ เขาจะมีระยะเวลาทั้งหมดของวิดีโอไฟล์นี้นะคะ อันนี้ก็คือ ยี่สิบห้า วินาทีนะคะ ในส่วนของแต่ละเพจเนี่ยก็จะมีเวลากำกับอยู่นะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะที่อยู่ในกลมๆแล้วก็เป็นเครื่องหมาย play เนี่ยก็คือตัว play วิดีโอเพื่อที่เราจะได้ดูตัวอย่างของวิดีโอที่เราสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็เส้นสีดำนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีลักษณะสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า playhead นะคะ แล้วก็ทั้งหมดที่เห็นตรงนี้เราเรียกว่าตัววิดีโอไทม์ไลน์นะคะ เมื่อเราเอาเมาส์นะคะมาวางไว้ระหว่างแต่ละเพจเนี่ยข้างบนนะคะที่เป็นเครื่องหมายบวกก็คือการเพิ่มเพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งนะคะ อันนี้จะคล้ายกับการใช้งานใน Presentation เวลาที่เราสร้าง Presentation ใน Canva นะคะ ส่วนตัวด้านล่างก็คือ Transition ระหว่างแต่ละเพจหรือว่าระหว่างแต่ละวิดีโอ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกันกับใน Presentation นะคะ ตัวนี้ในส่วนนี้ก็เราเรียกว่าเป็น Video Editor Interface นะคะ ทีนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์วิดีโอของเราเองได้ไหมนะคะ เวลาที่เราไปถ่ายวิดีโอมาแล้วแล้วเราต้องการจะมาตัดต่อในตัว Canva นะคะ เราสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอของเราเองได้นะคะ โดยไปที่อัปโหลดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไปเลือกที่อัปโหลดไฟล์นะคะ หรือนะคะถ้าเราอัปโหลดเข้าไปแล้วนะคะ ตัววิดีโอที่เรามีอยู่เราอัปโหลดเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ในวิดีโอส่วนนี้นะคะ ก็จะเห็นตัวอย่างของวิดีโอนะคะที่เราอัปโหลดเข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้ในตัวของ Playhead นะคะ ที่เราบอกว่าเป็นเส้นตรงนี้เนี่ย เราสามารถใช้เมาส์นะคะ เป็นรูปมือเนี่ยนะคะ จับที่หัวของ Playhead นะคะ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปได้นะคะ เนี่ยมันก็จะแสดงนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นหน้า Preview ให้เราดูนะคะ หรือว่าถ้าเราจะแสดงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถลากมาไว้ที่ต้นคลิปนะคะ ที่ศูนย์วินาทีที่ศูนย์แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Play นะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเราคลิกนะคะ ตัว Playhead เนี่ยเขาก็จะวิ่งนะคะ ก็คือเล่นวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็น Preview นะคะ ที่แสดงตัววิดีโอที่เราทำงานกับเขาเนี่ยให้เราเห็นที่ด้านบนนะคะ เราก็สามารถกดหยุดได้นะคะ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะคะ นอกจากเราสามารถอัปโหลดวิดีโอของเราได้เองแล้ว เรายังสามารถ Record ได้ด้วยนะคะ Record เราเนี่ยที่อยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะ Record ตัวเราได้ด้วยนะคะ ในการบันทึกวิดีโอนะคะ หรือว่า Record Yourself จากตัว Canva นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้จากเครื่องคอมของเรานะคะ ขณะที่เราเปิด Canva อยู่นะคะ กล้องแล้วก็ไมโครโฟนที่เราเชื่อมต่ออยู่เนี่ย เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ โดยที่ให้เรานะคะไปที่คำสั่งอัปโหลดนะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม Record Yourself นะคะ ซึ่งอยู่ใต้ปุ่มสีม่วงที่เขียนว่า Upload File นะคะ เมื่อเราคลิกที่ Record Yourself นะคะ ก็จะปรากฏภาพนะคะ ให้เราเห็นแบบที่กำลังแสดงอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีปุ่ม Effect นะคะ มีปุ่มมีปุ่ม Filter มีปุ่ม Effect นะคะ มีปุ่มให้เราเลือกว่าจะให้แสดงผลแบบเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็สามารถที่จะ flip นะคะ กลับด้านกล้องได้ด้วยนะคะ ซ้ายเป็นขวา ถ้าเราเซตไมค์เซตกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะกดปุ่ม Record ตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ Record Yourself หรือว่าบันทึกตัวเองเนี่ยที่พูดในวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ Save นะคะ เราจะไปเจอไฟล์ที่เราเซฟไว้นะคะ ก่อนที่เราจะออกจากสตูดิโอที่ Canva เนี่ยบันทึกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์วิดีโอนั้นไปอยู่ที่ไหนนะคะ ให้เราไปที่อัปโหลดนะคะ เมื่อเราไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วเรามาคลิกที่แท็บวิดีโอนะคะ มันจะมีแท็บ Image แท็บวิดีโอ แล้วก็แท็บ Audio ใช่ไหมคะ ให้เราไปที่แท็บวิดีโอนะคะ ไฟล์ที่เราบันทึกตัวเองไปเมื่อครู่นะคะ เราก็จะเห็นเป็นไฟล์นะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในวิดีโอของเราเองนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกเพิ่มนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราเพิ่มหน้าเข้ามาอีกหนึ่งหน้านะคะ เราสามารถที่จะคลิกวิดีโอของเรานะคะ เข้ามาอยู่ในตัวเพจนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเครื่องมือ interface ที่อยู่ในหน้านี้นะคะ นอกเหนือไปจากตัว Playhead นะคะ ตัว Play นะคะ เราจะเห็นเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือ Zoom Page นะคะ ถ้าเราคลิกอีก Zoom Page ก็คือตัวหน้าที่แสดงผลตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าเขาเป็นเพจนะคะ ถ้าเราคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตว่าสีดำเนี่ยจะมาอยู่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ด้านล่าง เราเรียกว่า Zoom Thumbnail นะคะ ก็คือซูมตัวที่เป็น Thumbnail เล็กๆ ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะคลิกซูมเพื่อให้เห็นระยะเวลาของไทม์ไลน์ของวิดีโอเนี่ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าเราสามารถคลิกกลับไปที่ Zoom Page นะคะ เพื่อที่จะขยายหน้าแบบนี้ได้นะคะ นอกจากข้างล่างนะคะที่เป็นเครื่องมือในการ zoom in zoom out ตัวเพจแล้วก็ thumbnail แล้วเนี่ย แถบเครื่องมือด้านบนนะคะ ก็จะมี Edit นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อ Edit ตัววิดีโอเพิ่มแสงให้วิดีโอสว่างขึ้นนะคะ หรือว่าให้มืดลงได้กรณีที่เราไปถ่ายแล้วแสงมันอาจจะเยอะไปนะคะ มี บี จี Remover นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะใช้ได้เฉพาะเวอร์ชัน Pro นะคะ ในสำหรับฟีเจอร์ของการลบ background ของวิดีโอนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเวอร์ชันฟรีก็คือใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Transition ระหว่างเพจหรือเครื่องมือข้างบนนี้นะคะ อันนี้ Audio Tool นะคะ ก็คือเป็นการปรับแต่งเสียงนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มลด volume ของตัวเสียงนะคะ Playback นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเร่ง speed ของวิดีโอนะคะ แล้วก็การปรับในส่วนของ Fade in Fade out ก็จะอยู่ในส่วนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกับเราปรับแต่งภาพนะคะ รวมไปถึง Animate นี่ก็คือเราสามารถเล่นกับตัววิดีโอได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะคะที่คล้ายๆกันนะคะ interface เนี่ยจะคล้ายๆกันกับเวลาที่เราทำ Presentation นะคะ ก็สำหรับ Ep หนึ่ง Ep นี้นะคะ ก็ได้พาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับ interface นะคะของการทำงานกับวิดีโอใน Canva นะคะ เวลาที่เราจะใช้ตัดต่อนะคะ หรือว่าจะ edit คลิปต่างๆนะคะ เราก็สามารถใช้ Canva เนี่ยทำงานได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็มีตัวเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยคล้ายๆกับตัว Presentation ก็ทำให้เราเกิดความคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ไม่ยากเกินไปที่จะเรียนรู้แล้วก็ทดลองทำนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เราจะมาลงลึกกันใน อี พี ต่อไปนะคะ อี พี ที่สอง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ทดลองการใช้วิดีโอให้คุ้นเคยกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี หน้า อี พี สอง ของวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ